เฮ้ยอะไรบินมาระบบดิจิตอลโอ้โห นี่มัน
ตัวขาดแล้ว
นี่มัน
ตัวขาด แล้วก็ต้องมาขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าที่ผมเล่นเนี่ย Red Crucible เนี่ย นี่นะครับ ผมเล่นไปเล่นมานะครับแล้วใช้ Action อัดตอนนี้ผมก็ลบไปแล้วนะ โปรแกรม Action ที่เขาไว้เอา ไว้อัดหน้าจอคอมนะครับ ต้องล้มเลิกการอัดภาค2นะครับคลิปที่2นะครับเพราะว่า แม่ง มันเป็นอะไรไม่รู้ครับอยู่ดีอัดแล้วมันจะเร็วขึ้น เร็วปู๊ดเลยครับพอเอาลง YouTube เสร็จครับมันจะเขียนว่านั่นนะ ไปอะไรไม่ถูกต้องเลยไม่รู้ผมไปปรับ2ครั้งแล้วมันก็ไม่ได้ ต้องมาขอโทษด้วยนะครับก็ขอโทษมากๆครับขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ครับดู แล้วนะ ครับของผม2วันที่ผ่านมา นี่เห็นไหมครับ มันจะไม่เร็วอะไรนะ ผมสรุปง่ายนะครับ เนี่ยไม่สะดุดไม่เร็วอะไรนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรเลย ดีเลยนะครับ แต่ พอไม่กี่วันมานี่ครับมันก็ รู้เลยครับ นี่ก็ intro ที่ผมทำตอนแรก ไม่มีอะไร นะ ก็ ต้องมาขอโทษด้วย แต่ นี่อันนี้ได้แต่ ที่ผมบอก ตอนท้ายนะ ตอนท้ายที่ผมบอกว่าเจอ part 2นะก็ต้องขอโทษด้วยนะมันไม่ได้แล้วจริงๆนะไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เนี่ย เนี่ยครับจบกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเล่นต่อ part ที่2นะครับ เนี่ย ที่ผมบอกไว้ก็ต้องขอโทษนะครับทำ part 2ไม่ได้แล้วนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับต้องขอโทษมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ก็ ขอโทษเป็นอย่างยิ่งเลย ก็ลากันไปก่อนนะครับแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม